B Crizpy คู่หูคู่กาแฟ
มาลิ้มรสความอร่อยของขนมบราวนี่อบกรอบ B Crizpy บราวนี่อบกรอบ สัมผัสความอร่อยที่บาง กรอบแต่รสชาติเข้มข้น แคลอรี่ไม่สูง ผลิตด้วยวัตถุดิบคุณภาพดี หลากหลายรส ทั้งอัลมอนด์ ชาเขียว ช็อกโกแลต สตรอเบอรี่ ช็อกโกแลตชิพ และรสชาติใหม่ เวกจี้ชิพ คุกกี้ผัก ยี่สิบ ชนิด B Crizpy บราวนี่อบกรอบ ผลิตโดย บริษัทเจนกรีนสแน็คจำกัด โทร ศูนย์ เก้า ห้า สาม ห้า แปด หนึ่ง เจ็ด แปด เก้า
B Crizpy Everyday Brownie.
สนับสนุนโดยจังหวัดพิษณุโลก โดยสำนักงานพาณิชย์จังหวัดพิษณุโลก